ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆก็ตามสัญญานะลูกนะ ลูกก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมานะคะหยิบหนังสือขึ้นมานะคะเราจะต่อกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่39นะคะข้อที่3นะคะลูกจะต้องหาคำบุพบทได้วิเคราะห์คำบุพบทในประโยคแล้วบอกว่าเป็นบุพบทบอกอะไรนะคะแค่5ข้อวิเคราะห์เป็นหรือยังคิดว่าน่าจะพอเป็นนะภาษาไทยคณิตศาสตร์เป็นวิชาทักษะทักษะคือการฝึกจนเกิดความชำนาญอ่ะไม่ให้เสียเวลาดูเลยดีกว่าข้อที่1นะคะข้อที่1โจทย์เขาบอกว่าเราควรมีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่นเห็นไหมเราควรมีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่นลูกได้คำว่าอะไรที่เป็นคำบุพบทคำว่าต่อใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าต่อตัวนี้เป็นคำบุพบทแต่เป็นบุพบทบอกอะไรล่ะคะบอกอะไรบอกความเกี่ยวข้องใช่เก่งมากบอกความเกี่ยวข้องนะคะข้อที่2แม่ค้าเจ้านี้ขายขนมตอนสายแม่ค้าขายขนมขายตอนไหนล่ะตอนสายคำว่าตอนตัวนี้เป็นบุพบทบอกอะไรลูกตอนไหนตอนสายเช้าสายบ่ายเย็นค่ำก็บอกเวลาเด็กเปี่ยมเก่งนะเนี่ยนะต่อไปพ่อแม่อบรมสั่งสอนลูกเพราะความรักข้อนี้เคยยกตัวอย่างไปแล้วเพราะความรักคำบุพบทคือคำว่าเพราะเพราะเป็นบุพบทบอกอะไรบอกสาเหตุนะคะต่อไปพรุ่งนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษากันที่พระบรมมหาราชวังนะคะคำว่าที่ ที่ตัวนี้เป็นบุพบทบอกอะไรบอกตำแหน่งสถานที่หรือใครจะตอบว่าบอกที่ตั้งก็ได้นะคะได้ทั้งนั้นข้อสุดท้ายผีตะโขนเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยคำบุพบทคือคำว่าใช่ของใครหลักของอำเภอด่านซ้ายเป็นบุพบทบอกอะไรความเป็นเจ้าของ ถูกไหม5 ข้อ 5 ข้อต้องตอบ2 อันก็10 คะแนน ได้เท่าไหร่ ตรวจเช็คเดี๋ยวนี้เลยแล้วจัดการ นะคะแก้ไขเอาเรามาดูหน้าต่อไปค่ะในหน้าที่41ดูซิทำไม่ถูกไหมเขาขีดเส้นใต้มาให้ด้วยเห็นไหมขีดเส้นใต้คำบุพบทมาให้ นะคะแล้วค่อยเราบอกว่าเป็นบุพบทชนิดไหนทำหน้าที่อะไร นะข้อหนึ่งในหลวงพระราชทาน แก่ประชาชนชาวไทยในวันขึ้นปีใหม่พระราชทานพรนะตกพรไปพระราชทานพรแก่ประชาชนชาวไทยในวันขึ้นปีใหม่ เขาให้คำว่าแก่มาแล้วใช่ไหม แก่เป็นบุพบทอะไร ความเป็นผู้รับ เห็นไหมผู้รับใครเป็นผู้รับล่ะ ใครเป็นผู้รับประชาชนชาวไทย ประชาชนชาวไทย และประชาชนชาวไทยเป็นคำอะไร เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็คือนำหน้าคำนามนั่นเองถูกไหม ต่อไปข้อ2ให้คำว่าในมาอีก ในเป็นบุพบทบอกอะไร บอกเวลา ในเป็นบุพบทบอกเวลานะคะ คือวันขึ้นปีใหม่ แล้ววันขึ้นปีใหม่เป็นวันอะไรเป็นคำอะไรเป็นคำนาม เห็นไหมคะไม่ยากเลย นะวิเคราะห์ทีละขั้นทีละตอนดูข้อที่2นะคะบ้านพักของเราอยู่บนภูเขาซึ่งมีทิวทัศน์งดงาม นะคะเขาให้คำว่าของมาแล้ว ของเป็นบุพบทลายเรียนไปแล้ว บอกความเป็น เจ้าของ ใครเป็นเจ้าของอะในที่นี้คือ ใครคือเรา ของเราไง เราเป็นคำอะไรลูกเป็นคำ สรรพนาม เนี่ยบอกหน้าที่ของคำ นะคะบนเป็นบุพบทบอกอะไร บนเหนือชิดใต้ล่างริมบอกสถานที่ สถานที่คือที่ไหนภูเขา อยู่ที่ไหนอยู่บนภูเขาภูเขาเป็นคำอะไร เป็นคำนามถูกต้อง ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อมาข้อสุดท้าย คุณพ่อปลูกต้นชมพู่ไว้ริมรั้วริมเป็นคำอะไรบุพบทบอกอะไร บอกสถานที่ บอกตำแหน่งก็ได้ บอกที่ตั้งก็ได้ได้หมด นะคะ ริมไหนริมรั้ว เห็นไหมแล้วรั้วเป็นคำอะไรอ่ะ รั้วเป็นคำนาม จบยัง จบแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมแต่ถูกหรือเปล่า ทำหรือเปล่า ทำแล้วถูกไหมถ้าทำแล้วไม่ถูกลูกแก้ไขให้ถูกครูอธิบายแล้วลูกน่าจะทำได้ นะคะอธิบายแล้วทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ลองอ่านทบทวนดูอีกทีเอ๊ะทำไมข้อนี้ตอบอย่างนี้ นะคะบ้านพักของเนี่ยเป็นบุพบทแบบไหนบุพบทเป็นเจ้าของ แล้วของใครล่ะ ของเราเราเป็นคำอะไรเราเป็นคำสรรพนาม บนบอกสถานที่บนไหนบนภูเขาแล้วภูเขาเป็นคำอะไรภูเขาเป็นคำนาม ลองทบทวนดูนะคะ มันไม่ยาก เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเพราะการบ้านเราเคลียร์หมดแล้ว ก็เคลียร์งานเก่านะคะครูจะให้เคลียร์งานเก่าทุกครั้งเลยทวงก็จะทวงงานเก่าก่อน เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ให้เสร็จซะทุกหน้า นะครูจะเก็บคะแนนนักเรียนต้องรู้นะว่าคะแนนปฏิบัติ50คะแนนนะ คะแนนสอบ50ปฏิบัติ50ปฏิบัตินี่ง่ายสุดเลย ถ้านักเรียนไม่ส่งงานนักเรียนจะมีแค่คะแนนสอบแล้วคิดเหรอว่าลูกสอบได้50คะแนนเต็ม มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำคัญคือคะแนนปฏิบัติหรือที่เราเรียกว่าคะแนนเก็บ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ลูกทำมายังไงครูเขาก็มีเมตตาที่จะให้คะแนนอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นทำซะ อ่ะสำหรับวันนี้ เราไว้กันแค่นี้ นะคะไปทบทวนทำงานเก่าให้เรียบร้อย ค่ะแค่นี้นะสวัสดีค่ะ